เอ็ม
ชื่อเอ็มน้อยนี่เด้ชื่อหยัง
อาม
ชื่ออามของเฮียของใด
สอง
เออนี่เด้
เบิดนะ
ฟ้าสมัยยังซื้อมานี่
มาหากินฟรี
งากินพี่เปิดหน้าแม่เปิดหน้าด้วยนะ ฮัลโหลสบายดี Happy New Year พี่น้อง สบายดีปีใหม่ทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆวันพฤหัสนะพี่น้องมื้อนี้ก็อากาศก็เย็น
ยกเตาได้ก็มันเย็น
ผู้ใดเนี่ยเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยเพิ่น
ล้างมือ
หนาว
เอ้ยเพิ่นมาบอกข่าวดีพี่น้อง
ละ
เอื้อยมาบอกข่าวดีบ่าวไก่พี่น้อง
<laughs>
ไปผูกแขนอัน
มื้ออื่นมื้อ
มือมืออื่น
ฤกษ์งามยามดีเนาะพี่น้องของเอื้อยเพิ่นก็
บอกอันนั้นเด้อบอกแฟนคลับนำ
เอ้อ
บอก เอฟ ซี นำผูกแขนปะว่าเด้อมืออื่น
เอ๊ะ ผูกแขนปาว่าเด้อพี่น้องมื้ออื่นผู้ใดมีใจอยากผูกแขนก็ไปทักมาหาไก่ได้เด้อไก่มีเลขบัญชีอยู่ครับ
โอ้
<laughs> อ๋อหยอกหยอกผู้น้องนัวหัวม่วนกันพี่น้อง
โอ้ยสิแม่นเย็น
ก็ผู้ใดก็ขอแสดงความยินดีกับป้าวานำเด้อพี่น้องเด้อไก่ก็ขอแสดงความยินดีกับป้าวานำ
คุณค่ะคุณน้อง
ก็ขอให้เป็นครอบครัวสร้างครอบครัวใหม่เนาะพี่น้องเป็นคนเป็นงานสร้างครอบครัวใหม่
หวังว่าสิบ่ล้มเหลวคือเก่า
หวังว่าก็สิมีความสุขตลอดไปเนาะแล้วก็เจริญรุ่งเรือง
สาธุแล้ว
เจริญรุ่งเรืองตลอดไป
สมพรปากบ่าวไก่เด้อ
มีเงินคำไหลมาเทมาใส่กระเป๋านะพี่น้อง
เอาตัวข้างสิย่างข้างสีหนึ่งบ่เดียวนี้
หนึ่งใช่นักเรียนเพราะว่าบ่ทันคันอย่าง
อืม
เอาไปเนี่ยหยิบไปเนี่ยไม่หนึ่งเอาโลด
เอื้อยบ่แม่นนักเรียนกินบ่ได้
เออกินโลดกินโลด
นี่ได้น้ำจิ้มนี่มาจิ้ม
เออไปจิ้มโลดเลย
เอื้อยเฒ่าแล้ว
น้ำจิ้มเราเฮ็ดเองเอาไปจิ้มโลด
บายดีเด้อพี่น้อง
มาซีเบิ่งแน่
อืม
มามาบอกข่าวดีผะได้มากินลูกชิ้น
รสชาติ
เออเออ
ฟรีพี่น้อง
โอ้ยน้ำจิ้มจะเพื่อ
ขอบคุณค่ะโอ้ยจะเป็นบ้านเฮาเย็นจนซักผ้ากันจนมือแข็ง
โอ้เขาว่าสิหนาวอันสองถึงสี่องศาเอาเด้อ
พอดีแล้วเฮาตายเนาะเฮาบ่เคยบอกขนาดสิบองศาเฮายังสั่นเลย
สบายดีป่าวว่า
สบายดี
จะใส่ซอสอันนั้นนำบ่ซอสมะเขือเทศนำบ่
แซ่บอยู่อะ
แซ่บน้ำจิ้ม
มาเลย
จำกินกับข้าวแล้วเลยค่ะเนี่ย
อืม
อย่างมาเลย
ปีใหม่นี่ก็ไก่ขอให้ทุกท่านเนาะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะมั่งมีเงินทองใบเนื้อล่องใต้ขอให้มีคนหักคนแพงคนหอม ไปใส่ก็ตามเนาะเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ และ ความทุกข์ความโศกความเศร้าเนาะ ก็ขอให้ปล่อยวางกันไปกับปีเก่าเนาะพี่น้อง ถ้าความสุขความดีว่องมีสีซึกเงินทองเนาะก็ขอให้ไปฮอดปีใหม่ตลอดไปตลอดปี มีความสุขหลายๆเด้อทุกท่านเด้อ
นี่นี่นี่
สบายดีพี่น้อง
น้ำเอื้อยพี่
ว้าย
เอื้อยให้ลูกชิ้น
คือ บ่เห็นหน้าเห็นตา
อ๋อมันหนาว
เอื้อยปีเด้อ
<laughs> เฮ้ยสบายดีบ่ เร็ว
มอดเล่งใส่หน้าไง
เอ้
มอดมานาวมอดบ่สนใจยังมอดเล่งใส่หน้าอย่างเดียวเออปีก็ละลูกเด้อ
ย เออลูกค้ามาแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะไปเลย เกือบขึ้นบ่ไซฮะ
หาสักขาต่อกันเด้อบัด
โดยโดย มื้ออื่นตอนเช้าโดย ขอแสดงความยินดีนำ
ขอบคุณค่ะ
เอาฟิงแดดกับเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไปหาตัวเขา
มันไงมันไงมันไง เด็กหน่อยมาเรียนคิวพี่น้องมาถาเรียนคิว ถาเบิ่งช่องเช้านางนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ที่ท้ามันช่องเช้านางว่า ผู้ใดสื่อใดเนาะอยู่ห้องหนัง ฮะ แจก เออตัวมาประทันบ่
บอกไปเลยหลับทุกด้านเลย
ไว้หลังหน้าไปเลย <laughs> ว่าน้องคุณมาประทันพี่น้อง มื้อนี้ท่านมื้อนี้ท่านมื้อนี้อาจจะมีลูกชิ้นให้นำ
เป็นบ้าอะไร
เอายังบ่แม่ ตลาดน้อยแม่ รถพ่วง นักเรียนเขาก็มารอเลยเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องไง หลายเติบเลยมารอเรียนคิว สูนมาใช้สูน่ะ ฮะยัง <laughs>
ยังน่ะ ตา เย็นเลยแรกเศร้าขอตา
อยู่ห้องเดียวกันเบิดบ่นี่นาง
บ่
คือละห้องวะ
อืม
เออ
สามคนกับปสี่คนหนึ่งกับปห้า
เออ
เด้ปห้าหลังต่ำอยู่เด้
เออตัวเดียวห้องไหน
ปสี่
ปสี่เออ
ผู้ได้ผมใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อสีส้มแล้วก็ ให้ยาวออกมาแล้วก็เป็นปสี่ปสี่
เออ
ใกล้น่ะก็คือสิว่าเดียวกันคนเดียว
บ่หาคนเดียวเออ บ่หาคนเดียวพี่น้องอันนี้นี่เป็นคนหนาหมูแล้วกันเนี่ยนะ
บ่เป็นหัวหน้าหมู่ดอกอันเด็กที่จก
แล้วที่โจก
ใช่ สำรอง โอ้ยเราสำรองอีกแล้ว นี่
พร้อมหรือยังทั้งน่ะ หลายคนเลยเด้ สิบกว่าไอ้เนี่ย สองสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าคนแล้ว
เฮ้ยไปมือเขา เร็ว
เริ่มเรียนคิวเลยพี่น้องนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งว่าเฮาสิแจกหยังอยู่ช่องชาวนางพุ่นแหละพี่น้อง รถอีพ่อกู แม่นว่ารถอีพ่อกูนะเฮ้ย แม่นว่ารถอีพ่อเจ้าอะ แม่นว่า อันนี้เขาเรียนห้องไหนเนี่ยบ่เอ็ม
อนุบาล
ห้องอนุบาล ชื่อหยังนะ ชื่อเอ็มน้องนี่เด้ชื่อหยัง
อาม
ชื่ออามห้องเรียนห้องไหน
สอง
เออนี่เด้
ชื่อวิน
ชื่อวินโอ้บ่หยัง
ปสอง
นี่เด้ กระทินหลายคนก็ฮู้จักชื่อกระทินห้องไหนนะ
ห้องปสอง
เออปสอง นี่เด้ฮะ
น้ำซา
น้ำซ่าชื่อหยังชื่อน้ำซ่า ห้องเรียนห้องใด
ปสอง
ปสองนี่เด้
โดม
โดมโอ้โดมอุปกรณ์ล่ำวันนี้ <laughs> ห้องเรียนตรงไหนครับ
ปสอง
เออ นี่เด้
ที่
ที่เหรอที่ละผัดปสามบ่
เลย
อืมนี่เด้หัวหน้าห้องอะ
สื่อเอ็ม
สีเอ็มของเรียนห้องใด
ปสาม
โอ้นี่เด้
สงสัย
โศกไซโอ้ของเรียนห้องใด เออ นี่เด้ น้องน้องน้องบีของเรียนห้องใด
ปสาม
ปสามนี่เด้น้องยัง
น้องนี่
น้องนิดของเรียนห้องใดน้อง
ปสี่
เออนี่เด้
มีผู้
มีผู้ มีผู้ยังคือคือเดี๋ยวนี้นี่ ของย่องไหน
ปสาม
เออว่าสามนี่เด้
คำปิว
เขาเปียวของย่องไหน
ปสี่
ปสี่นี่เด้
โอ้ย
อ๋อของย่องไหน
ปสปสาม
ปสามไว้ลงเฮียนนี่เด้น้องยัง
เฮียบ่ได้อันนี้นะ
เออพรุ่งนี้สิของยังไดนะเออว่าสี่
อันนี้เฮียบ่ได้
เฮียนมาได้
เออเดี๋ยวที่จะตกห้องเลย
มามานักเฮียนมาต่อคิวนักเฮียนใหญ่เนาะนักเฮียน <laughs> ซักสามขามาแล้ว
มาพิงแดด
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยมาพิงแดดหนาว
หนาวอ่ะ
หนาว
โอ้แน่พี่น้องซักกันเถามาเลยมาเบิ่งนักเฮียนนำเบิ่งเบิ่งสิอวยหามาให้อ่ะ
มันหนาวเลยมาพิงแดด
หังลมบ่แห้งทวารเนี่ยอืม
เบิดนะ
ฟ้าสมัยยังซื้อมานี่
มาหากินฟรี
งากินพี่เปิดหน้าแม่เปิดหน้าด้วยนะ
ขี้มูกไหล
เออมันหนาว
หนาว
อย่าบอกนะบังลาดิลูกนะโอ้เห็ดเป็นเนาะมึงเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
ปีเดียวซ้ำนี่
ใส่แม่มันได้สะ
แม่มันป้าแหละ
ป้าเลย
ได้ลูกแล้วป้าติ
หนาว
หนาวนะมึงอาบน้ำอยู่วันนี่
มา
มาป้า
มาเด่นนั่นบอกว่าจักเลยเจ้าว่าเจ้าไม่ได้อาบ
นี่
นี่ลูกจะจุ่ม
เอออ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้อง ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกท่านเนาะบัดนี้เนาะสบายดีสองพันยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องหรือว่าสบายดีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ Happy New Year ทั่วๆไปเนาะทุกๆท่านเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตถ้าผู้ใดมีสุขก็ขอให้มีความสุขอีกตลอดไปเนาะถ้าได้มีความทุกข์ความลำบากเนาะก็ขอให้พ้นทุกข์พ้นความลำบากไปเนาะพี่น้องต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อดูแลรักษาเจ้าของนำเด้อพี่น้องพยาธิโควิดก็เข้ามาเพิ่มอีกเรื่อยๆเนาะพี่น้องก็ด้วยความห่วงใยเนาะพี่น้องดูแลเจ้าของนำแล้วก็ไก่ก็ได้แต่ส่งใจไปให้พี่น้องทุกคนเนาะทุกคนเนาะที่มีความห่วงใยต่อไก่ไก่ก็ไก่ก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็ไก่ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะในความห่วงใยของทุกท่าน ขอบคุณหลายๆเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้ไก่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่ คิดหยังทำหยังขอให้ประสบผลสำเร็จ ทุกหม่องทุกบ่อน บ๊ายบาย